น้ำเสียงจริงจัง ลึกลับ น่าค้นหา คุณเคยได้ยินเรื่องสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาหรือเปล่า พื้นที่มหาสมุทรระหว่างไมอามี เบอร์มิวดา และเปอร์โตริโก ที่ถูกขนานนามว่าสามเหลี่ยมปีศาจ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นักเขียนชื่อวินเซนต์ แกดดิส เป็นคนแรกที่บอกว่า พื้นที่แห่งนี้ถูกสาป เขาเล่าเหตุการณ์ฝูงบิน สิบเก้า เครื่องบินทิ้งระเบิด ห้า ลำของกองทัพเรือสหรัฐ ที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นักบินทั้ง สิบสี่ คน รายงานว่าระบบเข็มทิศผิดปกติ แล้วพวกเขาก็ไม่กลับมาอีกเลย หลังจากนั้น เรื่องเล่าการหายตัวของเรือและเครื่องบินในบริเวณนี้ ก็ถูกโยงเข้ากับพลังลึกลับ ทั้งมนุษย์ต่างดาว กระแสพลังจากแอตแลนติส และหลุมมิติที่มองไม่เห็น แต่นักวิทยาศาสตร์บอกว่า สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไม่ได้มีอุบัติเหตุมากกว่าทะเลส่วนอื่นเลย ที่จริงแล้ว กระแสน้ำกัลฟ์สตรีมต่างหาก ที่ทำให้เกิดพายุและคลื่นรุนแรงจนเครื่องบินหรือเรืออาจหลงทางได้ แล้วคุณล่ะ เชื่อไหมว่า สามเหลี่ยมเบอร์มิวดามีอาถรรพ์จริง